इदं खोपन भिक्खवे दुःखं अरियसच्चं जातिपि दुःखा जरापि दुःखा व्याधिपि दुःखा मरणं पि दुःखम्। अप्पियेहि सम्पयोगो दुःखो पियेहि
แสดงอริยสัจสี่ ผู้ฟังมีจิตผ่องใสเหมือนผ้าที่ซักให้สะอาด ปราศจากมลทินต่างๆแล้ว จึงทรงแสดงอริยสัจสี่คือความจริงที่เห็นได้ยากสี่อย่าง หนึ่ง ทรงชี้แจงเรื่องทุกสิ่งที่ทำให้อยู่ได้ยากทั้งทางกายทางใจ สอง ทรงชี้แจงสมุทัยสาเหตุให้เกิดทุกข์ทั้งทางกายทางใจ สาม ทรงชี้เรื่องนิโรธความดับทุกข์ ทั้งทางกายทางใจ สี่ ทรงชี้เรื่องมรรค คือทางปฏิบัติให้ดับความทุกข์ทางกายและทางใจ ครั้นพระองค์ทรงแสดงอนุบุพพิกถาและอริยสัจสี่ตามลำดับแล้ว ถ้าผู้ฟังมีอุปนิสัยบารมี ก็จะเกิดดวงตาเห็นธรรม บรรลุพระโสดาบัน ดวงตาเห็นธรรมนั้นคือเห็นว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมด ก็มีการดับไปเป็นธรรมดา การเกิดดวงตาเห็นธรรมนี้จะต้องเห็นเกิดคู่กันไปกับการเห็นดับ เมื่อเห็นดับก็ต้องเห็นเกิดคู่กันไปอย่างนี้ เรียกว่า ธรรมจักษุ ครั้นเมื่อดวงตาเห็นธรรมอย่างนี้ ความทุกข์นั้นจะไปหลบซ่อนอยู่ที่ไหน ก็เห็นได้ตลอด เหมือนตำรวจเห็นโจรผู้ร้าย อยู่ในที่ใกล้ๆไม่มีทางจะหลบหนีสายตาตำรวจไปได้เลย บุคคลทั้งหลายจะไม่เห็นทุกข์แท้จริง จะเห็นได้ก็เห็นเพียงผิวเผิน ถ้าดวงตาเห็นธรรมจะต้องเห็นได้ตลอดไป คือเห็นเกิดและเห็นดับได้ในปัจจุบัน จึงชื่อได้ว่าได้ดวงตาเห็นธรรม เมื่อดวงตาเห็นธรรมในขั้นแรกนี้แล้ว พระพุทธเจ้าจึงจะทรงแสดงให้เกิดปัญญาสูงยิ่งขึ้นต่อไป จนถึงที่สุดแห่งการดับทุกข์ ครั้นพระพุทธองค์ทรงพิจารณาตรวจดูอุปนิสัยแห่งการบรรลุธรรมของเวไนยสัตว์แล้ว จะทรงแสดงธรรมโปรดพวกเขาตามลำดับ บางพวกให้ดำรงอยู่ในคุณของพระรัตนตรัย บางพวกให้รักษาศีลห้า บางพวกให้ได้บรรลุพระโสดาบัน บางพวกให้บรรลุพระสกิทาคามี พระอนาคามี และพระอรหันต์ บางพวกมาขอบวชแล้วให้ไปปฏิบัติธรรมก็จะได้บรรลุพระอรหันต์ พระพุทธองค์เสด็จไปบิณฑบาตเพื่อโปรดเวไนยสัตว์ทั้งหลาย ก็เพื่ออนุเคราะห์มวลประชาน้อยใหญ่ให้เข้าใจธรรมะ ดังพรรณนามาชนี้แหละ สอง ในเวลาบ่ายทรงแสดงธรรม โปรดประชาชนที่มาเข้าเฝ้า ไม่ว่าพระองค์จะเสด็จไปประทับอยู่ณสถานที่แห่งใด ก็จะมีผู้คนมาเข้าเฝ้าเป็นจำนวนมาก พระองค์จะแสดงธรรมเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่มหาชนโดยทั่วกัน สาม ในเวลาค่ำ พระพุทธองค์จะเสด็จออกมาจากพระคันธกุฎี แล้วมาประทับนั่งณพุทธอาฏอย่างเงียบๆ ภิกษุทั้งหลายก็จะมาเข้าเฝ้าเพื่อทูลถามปัญหาบ้าง เพื่อขอเรียนสมถกรรมฐานบ้าง วิปัสสนากรรมฐานบ้าง เพื่อขอฟังธรรมะบ้าง พระพุทธองค์ก็จะทรงแสดงธรรม และตอบปัญหาแก่ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น ตามบุญวาสนาบารมีที่จะได้รู้ธรรมเห็นธรรม สี่ เวลาเที่ยงคืน หลังจากภิกษุทั้งหลายพากันกราบทูลลาไปแล้ว เทวดาทั้งหลายในหมื่นโลกธาตุก็จะพากันมาเข้าเฝ้า เพื่อกราบทูลถามปัญหาต่างๆ พระพุทธองค์ก็จะทรงตอบปัญหาให้แก่เหล่าเทวดาดังกล่าวเหล่านั้นให้หายข้อข้องใจ ห้า เวลาใกล้รุ่ง พระพุทธองค์จะทรงแบ่งเวลาเป็นสามส่วน ในส่วนแรกจะทรงเดินจงกรม เพื่อผ่อนคลายความปวดเมื่อยพระวรกาย อันเนื่องมาจากประทับนั่งติดต่อกันเป็นเวลานานๆ ในส่วนที่สอง ครั้นเสด็จจงกรมแล้ว จึงเสด็จเข้าสู่พระคันธกุฎีเพื่อบรรทม ในท่าสีหไสยาสน์ด้วยสติสัมปชัญญะ เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงกว่า ในส่วนที่สามหลังจากตื่นพระบรรทม ทรงทำกิจส่วนพระองค์แล้ว จะประทับนั่งสมาธิ เจริญมหากรุณาสมาบัติ ตรวจดูเวไนยสัตว์ทั้งหลายด้วยพระพุทธญาณ เพื่อทอดพระเนตร ผู้ที่มีอุปนิสัยวาสนาบารมี ที่จะได้บรรลุธรรมจึงจะเสด็จไปโปรด เช่น
สัมปโยโก ดุโข ปิเยหิ วิปโยโก ดุโข यं पिच्छं नो लभति तं पि दुःखम् संखित्तेन पञ्चुपादानखन्धा दुःखा। इदं खोपन भिक्खवे। इदं खोपन
เรื่องยสกุลบุตร ในวันหนึ่งเวลาใกล้รุ่ง พระบรมศาสดาเสด็จจงกรมอยู่ณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ทรงได้ยินเสียงยสกุลบุตร เดินเปล่งอุทานว่า ที่นี่วุ่นวายหนอ ที่นี่ขัดข้องหนอ ใกล้ก็มา จึงตรัสตอบไปว่า ที่นี่ไม่วุ่นวาย ที่นี่ไม่ขัดข้อง มาที่นี่เถิด เราจะแสดงธรรมให้ฟัง ยสกุลบุตรได้ยินเสียงตรัสเรียกอย่างนั้นจึงถอดรองเท้า เดินเข้าไปถวายบังคมแล้วนั่งลงณที่แห่งหนึ่ง พระบรมศาสดาทรงแสดงอนุบุพพิกถาจากง่ายไปหายากแก่ยสกุลบุตร และแสดงอริยสัจสี่จึงได้เกิดดวงตาเห็นธรรม ต่อมาในภายหลังยสกุลบุตรได้ฟังธรรมอีกครั้ง จิตก็หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสทั้งหลายได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ พุทธกิจทั้งห้าข้อเหล่านี้เป็นหลักการทำงานของพระพุทธเจ้า ที่พระพุทธองค์ทรงบำเพ็ญมาตลอดพระชนชีพของพระองค์
अशेष विराग निरोध चागो पटिनिस्सग्गो मुत्तियनालयो। इदं खोपन भिक्खवे।
การพักผ่อนด้วยสมาธิ พระพุทธองค์ทรงปฏิบัติกิจวัตรประจำวันทั้งภาคกลางวันและภาคกลางคืนตามที่กล่าวมา ทรงปฏิบัติพุทธกิจเพื่ออนุเคราะห์ชาวโลกแทบไม่มีเวลาพักผ่อนเลย พระพุทธองค์ทรงบรรทมเพียงหนึ่งชั่วโมงกว่าๆในท่าสีหสายาสยังมีสติสัมปชัญญะ หรืออาจจะกล่าวได้ว่าพระพุทธองค์ทรงพักผ่อนด้วยการทำสมาธินั่นเอง ดังนั้น การพักผ่อนทางใจหากได้พักผ่อนอย่างแท้จริงแม้เพียงชั่วโมงระยะเวลาอันสั้นๆก็เพียงพอต่อความต้องการของจิตใจ ฉะนั้นการพักผ่อนที่แท้จริงของจิตใจนั้น คือการพักผ่อนด้วยการทำสมาธิ คือมีสติสัมปชัญญะ ในท่าสีหสายาสนอนอย่างราชสีห์ แบบอย่างบริหารชีวิต พระพุทธองค์ทรงปฏิบัติพุทธกิจเป็นแบบอย่างของการบริหารเวลาชีวิตอย่างมีระเบียบแบบแผนเช่น เช้าทำอะไร บ่ายทำอะไร เย็นทำอะไร ค่ำทำอะไร เที่ยงคืนทำอะไร ก่อนรุ่งอรุณทำอะไร เรียกว่าบริหารเวลาชีวิตอย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นใครรู้จักบริหารเวลาของชีวิตอย่างมีระเบียบแบบแผนได้ จะประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน ทั้งได้พักผ่อนทางจิตใจ การรู้จักพักผ่อนทั้งทางกายและใจเป็นสิ่งที่ดี แต่การพักผ่อนทางใจด้วยการทำสมาธิ มีสติสัมปชัญญะแม้เพียงระยะเวลาสั้นๆ การพักผ่อนนั้นเป็นการพักผ่อนทางจิตใจอย่างมีประสิทธิภาพ ดังพระพุทธองค์ทรงกระทำเป็นแบบอย่างดังกล่าวมาแล้ว หลักการทำงานของพระพุทธองค์นั้น คือการศึกษาหาข้อมูล การประเมินผล และการสรุปผลก่อนจะเสด็จไปปฏิบัติงาน พระพุทธองค์ไม่เคยทำงานแบบรวบรัดหรือแบบรวกๆ การทำงานของพระองค์มีแบบแผนตอนต้นตอนกลางและตอนท้าย โดยเฉพาะพุทธกิจข้อที่ห้า เป็นหลักการที่สำคัญยิ่ง ทรงใช้ตรวจดูอุปนิสัยวาสนาบารมีของเวไนยสัตว์ทั้งหลายเสียก่อน ถ้าปรากฏในจิตของพระองค์แล้ว จะทรงรู้ด้วยพระญาณว่า บุคคลผู้นั้นเป็นใคร มีอุปนิสัยวาสนาบารมีอย่างไร จะแสดงธรรมะเรื่องอะไร ครั้นแสดงแล้วผลจะเป็นอย่างไร การกระทำเช่นนี้ของพุทธประเพณี ที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงบำเพ็ญทุกครั้ง จึงบังเกิดผลเป็นที่น่าอัศจรรย์ คือการได้บรรลุมรรคผล ตามบุญวาสนาบารมีของแต่ละคน ตรวจดูอุปนิสัยแห่งธรรม ในเวลาใกล้รุ่งของวันหนึ่ง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงปฏิบัติพุทธกิจประจำวัน ทรงตรวจดูอุปนิสัยวาสนาบารมีของสัตว์โลก ทรงเห็นธิดาช่างทอผ้า ที่อยู่เมืองอารวีนั้นมีอุปนิสัยการบรรลุธรรมเข้ามาภายในกระแสจิตของพระองค์และทรงพิจารณาว่า จักมีเหตุอะไรหนอแหล ทรงทราบด้วยพระญาณว่า ธิดาช่างทอผ้าผู้นี้ ได้เจริญมรณสติภาวนาเป็นเวลาสามปีแล้ว ตั้งแต่วันที่เธอได้ฟังพระธรรมเทศนาในครั้งนั้น บัดนี้เธอมีกระแสจิตแก่กล้าแล้ว สามารถที่จะรู้ธรรมเห็นธรรม ครั้นเราไปณที่นั้น จะถามปัญหาธรรมะสี่ข้อกับเธอ เมื่อเธอแก้ปัญหาธรรมะสี่ข้อนั้นอยู่ เราจะให้สาธุการสี่ครั้ง เธอก็จะได้บรรลุธรรมขั้นพระโสดาบัน ถ้าเราไม่ไปโปรด เธอก็จะตายอย่างปุถุชนคนทั้งหลาย มีคติคือที่ไปเกิดไม่แน่นอน เธอไม่อาจพ้นจากความตายวันนี้ได้เลย ครั้นเธอมาพบเราแล้วจะได้บรรลุโสดาบัน จักมีคติคือที่ไปเกิดณดุสิตวิมาน และชาวเมืองอารวีทั้งหลายก็จะได้รับประโยชน์เพราะอาศัยธิดาช่างทอผ้านี้ดังนี้แหละ